กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการมาพี่น้อง มากินตำข้าวปุ้นตำเส้นขนมจีนเนาะพี่น้องค่ะ ก็จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆนำกันเด้อพี่น้อง กินกับผักกระถินผักกระเฉดนะคะ อืม ผักกินกลับเราก็จะมีสลัด จะมีหัวละหัวละพานะพี่น้องเนาะเอิ้นหัวละพาหรือหัวละพาบอกว่าก็บ่เป็นเด้อพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นหัวละพาว่าซั่นซะ แต่อันประเทศไทยเพิ่นเอิ้นหัวละพาเออนะโอ้ยจักสิเว้าพี่น้องนะอือว่าบ่เป็นกระสังสิเว้าเอามาพี่น้องคะ มากินน้องกันบาทนี่อืม ขอบพระคุณค่ะ เอาจานมาใส่หัวกุ้งค่ะ
อืม
มามา
พอเห็นให้แล้วอย่าขยับเด้อมันงามแล้วเด้อ
โอ้ยมือนี่งอเก็บไปก่อนมืองอนะ เดี๋ยวเขาสิแคบไป
<laughs> มึงงอแบบใดอยู่นะ
เอานี่ มืองอ มืองอก็บ่ได้ได้ แคปไปได้พี่น้องมืองอก็ได้ มามา ตำขนมเส้นตำขนมจีนตำข้าวปุ้นบ้านเฮาพี่น้องค่ะ เสียอย่างเดียวบ่มีสตอเม็ดใหญ่ๆเนาะ มามา โอ้ยลืมใส่ไม้ลืมใส่ไม้ กระถิน กระถินอ่อนๆ ตำเอง แซ่บพี่น้อง อืม อืม ของอร่อยก็อยู่ตรงหัวมันนี่แหละ กุ้งน่ะ โดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำแห้งแซ่บ อืม เผ็ดขนาดจุดจัด โหระพา โหระพานี่กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ยห้านิ้วเลยบัดนี้เอา โอ้ย เผ็ด โอ้ยกุ้งก็จะมาแกะยากแท้เนาะ อืม แกะบ่ได้ก็บ่กินมัน เดี๋ยวนี้มีแต่ของแพงๆกุ้งอ่ะ ตะกี้โลละร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ใส่นี่ เดี๋ยวนี้สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ ยากิน กินยา ยากินยาชูกำลัง เบิ่งดูว่าแซลมอนสิกินเบิดบ่พี่น้อง คลิปนี้ คลิปนี้โชว์กินโดยเฉพาะ กระเทียม กระเทียมดิบนะกินได้ดีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหัก ถ้ากินแล้วก็ ต้องแปรงฟันอย่าไปเว้าน้ำคนใกล้ๆเขาสิเหม็นปาก หัวหอมแพงกระเทียม กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย ป้องกันหวัด ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นบอกว่าผู้ใดเป็นหวัด หายใจบ่ออก นอนกลางคืนแล้วมันตันดังนะ ทุบหัวหอมอ่ะหัวหอมแดงอ่ะห่อใส่ผ้าแล้วเอาไปไว้เทิงหัวมันนอน ช่วยได้ ลิลลี่นะเมาเด้อพี่น้องนอน เพิ่นเมาเพิ่นว่า เพิ่นกินเบียร์วัน พี่สาวจากเมืองนอกเพิ่นส่งเงินมาให้ ซื้อ พากันซื้อเบียร์กิน เลี้ยงลิลลี่ มันน่ะกินเบียร์ผสมโออิชิอิชิตัน <laughs> อืมรสชาติมันเป็นแปลกๆหัดกินเบียร์ได้เดี๋ยวนี้เขาว่า
อร่อยไหม
โคตรเลย
เลย
โคตรแซ่บ
เอาเลย
อืมอืม
เก้านาที ที่เสียบ
แซ่บสุดยอดเลยตำเองแซ่บเอง
อืม ที่รีนอนพี่น้อง
นอนนอนเพิ่นจมบอกอู้ชาวมนข่อยอยากนอนแห้งเออนอนโลดอ่ะ
อืม กินไง
กินเบิดสองขวด
อืม
เมื่อคืน
แซ่บหลาย
ตีหนึ่ง
ตอนนี้ก็ต้องเรียกครับครับ เอาบ้านที่เราหน่อย
อยู่กับน้าสาวสองคนตีหนึ่ง
อืม ตำหวาน
โอเค พอเผ็ดมาก ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ